ว้าวพี่น้องผมเจอฝูงตั๊กแตนของแท้แล้ว1ตัว2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยเต็มไปเลยครับผมโอ้รีบจับเอากันครับเจอฝูงของแท้แล้วครับผม นี่ครับผม มันอยู่เป็นฝูงครับ นี่ครับตัวเมียใหญ่ครับผม นอนอยู่บนยอดหญ้าเลยครับโอ้ตัวนี้ ได้ครับผมตัวเมียใหญ่ด้วย นี่ตัวใหญ่ครับนี่ อีกตัวนึง นี่ตัวอ่อน โอ้อีกตัวนึง ปาทังก้าหรือเปล่าครับตัวนี้พี่น้องตัวยังใหญ่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่กว่าตัวอื่นเลยครับผม อยู่ริมคันนาครับผมครับ ขอลงไปตรงนี้นะครับไม่เหยียบเขานะครับยืนยันครับผมเรารับผิดชอบสังคมครับ ขอยืมมือไปนิดนึงครับผม หากินต้องรับผิดชอบสังคมครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับพี่น้อง พามาหาตั๊กแตนครับวันนี้มากับพานนุกกับผมครับ มากับทีมงานน้องเยเทียมอีกแล้วครับผม มากันไกลเลยครับวันนี้หากินไกลอีกแล้วครับผม นี่ครับออกเดินทางมาตั้งแต่4 โมงเย็นครับเพิ่งจะมาถึงกับค่ำปุ๊บเลย มาแถวอำเภอพิมายครับ มาหาจับตั๊กแตนกันครับได้ข่าวว่ามีตั๊กแตนระบาดครับผมที่โคราชบ้านเรา ยังไงพานนุก ไหนไปหาเดินดูตั๊กแตนไหม
ยัง ยังไม่รู้เลยว่าเขาจับยังไงพี่น้อง
<laughs> ยังไม่เคยจับสักทีเนี่ย
ยัง
จริงอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้ยต้องศึกษาจากผมแล้ววันนี้พันนุกต้องตามผมแล้ว
ต้อง เฮ้ย ต้องตามอะต้องตามพันผลอะพี่น้อง
ใช่ใช่ถ้าหาเฮ็ดนี่ผมตามพันนุกแต่ตั๊กแตนนี่ต้องตามผมแล้ว
จักจะเป็นไง
เนาะ
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง
แต่บรรยากาศดีดี เป็นทุ่งกว้างเลยครับบ้านแถวนี้ ครับพี่น้องทีมงานเราก็กระจายตัวลงไปในทุ่งนาครับ แต่เดินอยู่แต่บนคันนาครับผม ไม่สามารถลงนาได้นะครับแล้วก็ไม่ควรด้วยจริงๆนั่นแหละครับเจอแล้วพี่น้องตัวหนึ่งตั๊กแตนตัวแรกเลยครับผมครับ อยู่ริมคันนาครับผมครับ แต่ต้อง ขอลงไปตรงนี้นะครับไม่เหยียบเขานะครับยืนยันครับผมเรารับผิดชอบสังคมครับ ขอยืมมือไปนิดนึงครับผม หากินต้องรับผิดชอบสังคมครับผม ปั๊บ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ เป็นตั๊กแตนอ่อนครับผม ตั๊กแตนอ่อนครับ ยังไม่เต็มวัยครับผม แต่ก็เอาครับผม ก็จะเดินไปตามคันนาไปเรื่อยๆครับพี่น้องคันนาครับผม ไม่ลุยเขาแล้วครับ เอาเท่าที่ได้ครับผมครับ ไม่ได้ก็เลี้ยวไปครับ มาเจอตัวแก่มันนะครับ ตัวแรกเลยครับผม นี่ครับก็อยู่ก็ กินยานี่ครับต้องเบาๆครับ เดี๋ยวบินหนี มับโอ้โห นี่ครับ ศัตรูร้ายของข้าวครับผมครับ ต้องกำจัดครับ หาริมคันนานี่แหละพี่น้อง เอาเฉพาะตัวที่เอาได้ครับผมครับ ในกลางไม่ลงครับผม พี่น้องพี่น้อง ผมว่าผมเจอฝูงมันแล้วนี่อีกตัวหนึ่ง 4-5 ตัวติดๆเลยครับตรงนี้ ปั๊บ นี่ แล้วก็ทางนู้นอีกตัวหนึ่ง เห็นแล้วครับ เดี๋ยวไปจับก่อน อันนี้ก็อยู่ริมคันนาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เหยียบเขาเด้อ ก็อาจจะขอก้าวมาสักก้าวหนึ่ง แต่ก็พยายามสอดเท้าไปตามช่องเขาครับ ไม่เหยียบครับผม นี่ครับผม มันอยู่เป็นฝูงครับ นู่น ตัวนึง ข้างหน้าเรานู่น โอ้ มันอยู่เป็นฝูง มันอยู่เป็นฝูง เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปบนคันนาก่อน เจอฝูงมันแล้วครับพี่น้อง เจอฝูงมันแล้ว มาช่วยกำจัดศัตรูเขาให้กับชาวนาด้วยครับผม นี่ถ้ามันลงเยอะๆนี่มันกินหมดเลยนะครับ โอ้โห บินจ้อย โอ้โห สงสัยผมจะ ตั้งใจจับดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมีแต่ตั๊กแตนไปกินครับ ที่ไม่ค่อยถ่ายดูบ่อยเลยครับ เจออีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวเมียใหญ่ครับผม นอนอยู่บนยอดหญ้าเลยครับ โอ้ อีกตัวหนึ่ง อยู่เลาะคันนาดีซะด้วยครับ ฝูงนี่ ไม่ต้องเหยียบเขาครับ เอาถึงไหมเนาะตัวนี้ ปั๊บ ได้ครับผม ตัวเมียใหญ่ด้วย โอ้ อีกตัวนึง ตัวใหญ่เลย ว้าว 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 บินก่อนไหมเนาะ ปั๊บ โอ้ย ถ่ายไม่ได้ดีนะพี่น้องเลย ขออภัยครับ ว้าว เจอฝูงมันแล้ว เจอฝูงมันแล้ว ตัวนี้ตัวอ่อนครับ ได้มาแล้วครับ ตัวอ่อน ป๊าด พี่น้อง ตรงนี้สามตัวเลย ผมจะจับยังไงหมด มีกอดคู่ด้วยครับ คู่หนึ่ง เอาเด้อ โลภมากลาภหายไหมเนาะ หนึ่ง สอง โอ้โห ได้สอง เอาจนได้ครับ เอาจนได้ นี่ สามครับผม ได้สามเลย ล่าสุดนี่ครับพี่น้อง พอได้ทอดอยู่แล้วนะครับ กำลังกลับไปยังรถเหรอพี่น้อง พอได้ถอดอยู่แล้วแค่ถ้วย <laughs> ทีมงานเราเห็นว่าจะย้ายมองครับ ครับพี่น้องอยู่บนหลังรถแล้วไหนพานุกโชว์ดู ไหนผลงานพานุก
นี่ครับผม
<laughs> พอได้ถอดไหม
เราจะทอดอยู่
ถ้วยนึง
โอ้อิ่มเลยครับ
<laughs> พอแล้วมือนึงแล้วเนาะนี่เนาะ เอาทีมงานเราว่าจะย้ายไม้ครับไปดู
ผม เดินตามตูดกันครับสองคนสองถุง
ไม้ถัดไปครับผมจะเป็นไงครับ
วิ่งตัดแล้วกัน
มาถึงจุดหมายใหม่แล้วครับพี่น้อง
จุดไม้เดิมนี่จุดไม้ใหม่
จุดหมายเลข <laughs> ตอนแรกที่เรามาลงครับพี่น้อง แล้วก็ได้ข่าวว่าทางขวามือเรานู่นเขาไปจับกันทางขวาเลยก็เลยตามเขาไปครับก็ไปได้มานิดนึงนั่นแหละครับผมแต่ก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะครับไหนน่ะปฏิโท20 ตัวอ๋อ
โอ้กว่าแม่ ได้โทษอยู่เด้อ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่นี่ คือกันเท่ากันละมั้งเนาะ <laughs>
ไหนๆมาเปรียบเทียบโชว์พี่น้อง
เดี๋ยวสลับถุงนะ
โอ้ถุงไม่คือกันโอ้วันพ้นชนะเลยนี่
<laughs> บอเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
ถุงผมใหญ่กว่านี่
<laughs> เอา เรา ลองดูไม้สองครับจะเป็นยังไงครับผม โอ้พี่น้องเปิดไม้ใหม่เลยไม่มีใครมาแย่งเลยครับผมมีแต่ทีมงานเราเลย อุ้ยหลายตัวหลายตัว เป็นฝูงเลยครับเจอฝูงมัน ขุนดีได้ครับนี่ ครับ ว้าวว้าวว้าว เอาเดี๋ยว ขอจับแบบไวๆจังหน่อยเด้อพี่น้องไปนึงไปนึง ถ่ายไม่ดีขออภัยครับ มีตัวใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวพี่น้อง ขอจับก่อนเด้อ ครับก็เดินหาตามคันนาไปเรื่อยๆครับผมก็พอได้จับครับ เรื่อยๆครับแต่ไม่มากไม่ไม้ครับผมนี่ก็สองตัว ตัวไหนก่อนดีเนาะตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวนึง ตัวนี้ตัวอ่อน โอ้อีกตัวนึง เอาได้พี่น้อง ในไทยให้ดูบ่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้ตะกะตงไปกินครับมัวแต่ถ่าย <laughs> 3 ตัวครับจุดนี้ ตะกะตงมันอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆครับผม ใส่ถุงครับเราไปต่อครับ ปลาทังก้าหรือเปล่าครับตัวนี้พี่น้องตัวยังใหญ่ครับ โอ้โหเนี่ยฮะ ตัวใหญ่กว่าตัวอื่นเลยครับผม ครับอาจจะเป็นปลาทังกาก็ได้เนาะมีอีกตัวนึงครับผม จับไปเรื่อยๆครับผมอุ่น2 ตัวเลย ว้าวพี่น้องผมเจอฝูงตั๊กแตนของแท้แล้ว1 ตัว 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยเต็มไปเลยครับผมโอ้รีบจับเอากันครับเจอฝูงของแท้แล้วครับผม ครับพี่น้องผลงานล่าสุดกับผม โอ้ยมาเจอฝูงเมื่อกี้นี่วาบเลยครับ นี่ครับได้ขึ้นมาเยอะเลยครับผม อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ครับป่ายาสูงๆนี่ แหมจับเอาจับเอาครับพี่น้อง วาบเลยครับผมครับ นึกว่าจะไม่ได้ตะกระตงครับผม ข้างหน้ามันลกครับข้างหน้าเรานี่ แหมหญ้าสูงๆครับ ช่างว่าเกาะเลยเดียเลยครับผม เอาละหาต่อครับผมครับ แต่มุ่งหน้ากลับไปทางรถจอดแล้วครับผม ข้างหน้าโลกลกครับ ยังพอมีให้จับได้เรื่อยๆครับผม ครับก็กำลังเดินกลับไปที่รถแล้วครับผมเลิกหาแล้วครับกำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับผมพอได้กินแล้วล่ะครับ โอ้ เกือบจะไม่ได้ไปครับพี่น้อง ลงจุดแรกอะคนหาเยอะแล้วก็ เขาเรียกอะไรตั๊กแตนมันก็ ไม่มากเท่าไหร่ครับผม เลยได้มานิดหน่อยครับแต่มาลงจุดสองนี่มาฟุกเจอฝูงใหญ่ฝูงหนึ่ง โอ้โหพอกินเลยครับผม แล้วก็เสียงว่าได้กันทุกคนครับเดี๋ยวไปดูผลงานของทีมเราครับผมไปรอกันอยู่รถแล้วครับผมคนสุดท้ายอีกแล้ว นะครับ มาดูผลงานครับพี่น้อง
คือปั๊มปั๊มปั๊มอยู่
เป็นไงจ๊ะ ได้พอได้ทอดกันทุกคนเนาะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
พอได้อยู่เจ้านี่ก็ยังได้
โอ้มาเจอ
พอได้
หลาย
ฝูงหนึ่ง
เวลาเอา
จะมาเจอฝูงหนึ่งพอดี
นี่โอ้ยได้หลายก็ได้ดีนะ
<laughs> โชคดีไปเจอฝูงหนึ่งครับจับเอาจับเอาเกือบจะไม่ได้ไปเดินวางไปตั้งนาน ไหน เปิด
ชั่งน้ำหนัก
ชนะเฉย โอ้โหของพานุกหมานครับเมียนอยู่นี่
สองคน
หลาย
ชั่งน้ำหนักได้ครับถ้าสงสัย
<laughs> หายสงสัยแล้วครับสองคนนี้เจ๋งกว่ามีคนเดียว
พอได้อยู่แล้วเอา
สองคนเลยเดินตามกัน
ดีกว่า
ภาษาไทยที่มันเงียนๆมันข้างอะไรล่ะ
ทันเดียวกัน
โอ้เมียนแล้วเนาะสี่มือเนาะ
ภาษาไทยที่มันเงียนๆมันข้าง
<laughs> ผมคนเดียวเด้อพี่น้องแอบกระซิบ <laughs> พันนุก็ชอบแข่งครับแข่งกันขำๆ
ถ้ามันนี่นะ
เอาแล้วพี่น้องก็เก็บของเราก็กลับบ้านกันแล้วครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับผมอีกไกลเลยก็จะถึงหนองบุญมากครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ